ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้พบกับพี่น้องเช่นเคย เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ว่าฟางที่เราได้จากที่นาหนึ่งไร่ใช้ เราเก็บหมดนะครับ เป็นเพชรเม็ดงามเลยนะครับ นี่แหละครับ เราใช้ประโยชน์หมดเลย ฟางที่ดีนะครับ ที่มีคุณภาพหน่อยเราก็อัดเอาไว้เลี้ยงสัตว์นะครับ เอาไว้ให้วัวกินนะครับ ตอนนี้ส่วนที่เหลือเศษฟาง เราก็กองรวมกันนะครับ เอาไปใส่เป็นปุ๋ยสดได้เลยนะครับ สำหรับใส่ต้นกล้วยนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง หากว่าเรามองเห็นคุณค่าของเศษฟางนะครับ ของเหล่านี้แหละครับ เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้อย่างดีนะครับ หรือเป็นพืชที่คลุมดินได้อย่างดี มันต่างจากกับพี่น้องนะครับ สีข้าวแล้วเอาไปทิ้งเลยนะครับ บางคน ส่วนมากเขาก็ทิ้งนะครับ แต่ผมไม่ทิ้งนะครับ ผมตามเก็บหมดเลยนะครับ พี่น้องสังเกตดูได้นะครับ นี่แหละครับ ตอนแรกปลิวโน่นไปถึงโน่นนะครับ ห่างประมาณ 20 เมตร ตอนเขาสีนะครับ ผมก็กวาดเอาหมด เพราะว่ามันมีค่า มันมีความหมายมากนะครับ ของเหล่านี้เราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ทำเป็นปุ๋ยได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดู นี่แหละครับ เศษฟางที่ผมกวาดมากองรวมกันนะครับ ของเหล่านี้นะครับ มีค่ามีความหมายมากนะครับ สำหรับต้นพืชที่เราจะใช้ในการปลูกในโอกาสต่อไปนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเศษฟางที่อุดอยู่ในช่องนะครับ เครื่องสีนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง วัวก็กินได้นะครับ แบบนี้ รสชาติก็ยังหอมๆอยู่ กลิ่นก็ยังหอมๆ ซึ่งเศษฟางมีหลายลักษณะนะครับ อันนี้ก็เศษฟางประกอบไปด้วยต้นข้าวที่หักนะครับ แล้วก็เศษข้าวลีบนะครับ มากองรวมกันในจุดนี้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปดูว่าของเหล่านี้มีค่ายังไงนะครับ สำหรับต้นไม้ นี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับ ใส่กับต้นกล้วยแบบนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเศษฟางที่หยาบๆ แล้วก็รดด้วยน้ำ ไม่กี่วันมันก็ค่อยๆ เน่าสลาย รักษาความชุ่มชื้นให้ต้นกล้วย ใช้ได้เลยนะครับพี่น้อง ผมเห็นบางคนเขาเอาไปทิ้งนะครับ เสียดายนะ ผมจอดรถเก็บเอามาใส่ต้นกล้วย ใส่ต้นไม้ก็มี เพราะว่าของเหล่านี้นะครับ มันมีไม่มาก ปีละครั้งนะครับ ในช่วงหลังจากการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ดูนะครับ ต้นกล้วยสวยมาก นี่นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูหลายๆ ต้น ผมก็ทำลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็ต้นทุเรียน นี่แหละครับ มันเป็นอาหารสุดยอดสำหรับพืชนะครับ แล้วก็เราก็อย่าลืมรดต้นกล้วยด้วยนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ต้นกล้วยก็จะสวย นี่แหละครับ โดยเฉพาะต้นมะพร้าวนะครับ เขาชอบความชุ่มชื้นมาก ผมรดใช้เศษวัสดุนะครับ แล้วก็รดน้ำทุกวัน ไม่กี่วันนะครับ ดูยอดเขาออกเลยนะครับ ยอดมะพร้าว ก่อนหน้านั้นเขาเหลืองนะครับ ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ก็ดูมะม่วงนะครับ นี่แหละครับ พี่น้องใช้ในลักษณะนี้ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ควรทิ้งของดีๆ นะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้ก็ของดีๆ ที่เหลือจากการนวดข้าวนะครับ หรือสีข้าว ก็ไม่ควรทิ้งนะครับ มีค่าและมีความหมายมากนะครับสำหรับชาวสวนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ให้กำลังใจนะครับ จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้ก็พบกันแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ